สวัสดีครับทุกคน นี่กาฟูของเราครับ กาฟูของเราจะเข้าด้วยครับ นี่ นี่ ดูนะ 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 ดูมันทำ ดู ดู <laughs> ครับ เดี๋ยวนะ โอเค นี่ไง กาฟูใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะ กาฟู ตอนนี้กาฟูกำลังจะไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนก่อน ไปไหม ไปได้เหรอ ฮะ นะ โอเค เราจะปล่อยมันไปครับ ดูคน ดู ดูคน ดูคน คนติดเลย โอ้โห คนเต็มเลยนะครับทุกคน ไป ตามมา เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ไป เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายเลย ถ่าย ไป ดีก็อะไร ไป เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำคลอง โอเคปะ ไป เดี๋ยวไปเจอกันในป่ากันนะ ไปปะ เดี๋ยวทุกคน